Banda kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam.
ฮัลโหลสวัสดีครับมื้อนี้ก็มีภารกิจนะครับ ไปผูกแขนหลานน้อยนะครับ ออกมาใหม่นะครับ ต้อนรับขวัญหลานนะครับ ไปเลย
เอา อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม อย่ายิ้มอย่ายิ้ม อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มเขาไปส่งอีใหญ่อยู่ เขาไปส่งอีใหญ่อยู่อย่ายิ้ม
ตะเอ
อย่ายิ้ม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  ตายแล้วลูกกูอย่ายิ้ม
ตะ
แม่มันมากัน
แม่มันไปไส
แม่มันไปส่งเอื้อย เอื้อยคิงไปกินวันเกิดว่าซั่นเอาเอาก็ยิ้มลาดพ่อหนุ่ม อีหลาหัวหลอนเด้อมื้อนี้พ่อหนุ่มเอ้ยหลาหัวหลอนแก้มแหมแผลแปน <laughs> อยากให้สวยเท่าใดเลยสวยซ้ำ อยากให้สวยเลยสวยซ้ำเอา อะยิ้มสวยสวย ยิ้มสวยสวยยิ้มตาโตๆหน่อยค่ะ อะยิ้มตาโตๆหน่อย
มืด
โอ้ย ยิ้มตาโตๆดู ดูเร็ว โอ้ย คันยิ้มนี่คันยามยิ้มขึ้นบ่เห็นฮอดตาเนาะหนุ่ม ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยง แม่สาวคือปู่รักสิเอาไปเลี้ยง สิท่านนี่อุยตายเหี่ยวเบิดเหี่ยวใส่ข่อยเหรอ
<laughs> หมานเอ่อหมานเอาวะ
เอา เหี่ยวใส่ข่อยแล้ว เว้ย ผู้ใดเหี่ยวใส่อีแม่ เว้ย ให้แม่กิ่งมาเปลี่ยนเอาเด้อ แม่กิ่งเอ้ยมาเปลี่ยนเอาลูกนี่เด้อ เออ มาเปลี่ยนเอาลูกแน่ มาเปลี่ยนเอาลูกแน่นี่เด้อ
แขน
ผูกแขนหลานน้อย
ปูฝากมา
เอา
ปูรัก เอ้าได้บ่น้อมื้อนี้น้อ <laughs> ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ ได้เงินบ่น้อ เอ้า
ยิ้มสวยค่ะยิ้มสวย
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
ไม่ใช่ยิ้มแบบนี้ <laughs> อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตายลูกไป
เอ
เอ
อดีใจดีใจดีใจปูฝากมา
อ
ปูรักฝากมา เออขอบคุณจ้า
หน้าเจ้าคือบ่เป็นใจคักแท้
ขอบคุณจ้าปูรักเร็วๆขอบคุณค่ะปูรัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปูลาก่อนเลยเร็ว เอ
ขอบคุณค่ะปูรัก
อขอบคุณค่ะ เอาลืมตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตาโตโต เอา เอามันตาโตโตด้วยมันตาโตโตด้วยเร็วเร็ว เร็ว โอ้ยพ่อหนุ่มมาตอนอารมณ์เขาว่าดีป่ะพ่อหนุ่ม
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ เอาอุ้มดูมันสิเศร้า
อุ้มจังไดระบาดที่นี่ เออเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ ผมว่าเปลี่ยน
อืม เอาคือเมียด
เอา เศร้าแล้ว
อืม
ป้าห้าไปญี่ปุ่น เนาะไปญี่ปุ่นเนาะ ไปญี่ปุ่นเนาะ
ก็ลูกอุ้มคือเศร้าวะ เนี่ยผมพยาคุยกัน